สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรายังอยู่กันที่ล่าปีศาจพิฆาตรักค่ะ เรื่องนี้ก็ดูเพลินๆนะคะ แล้วก็สนับสนุนผลงานของเหรินเจียหลุนแล้วก็น้องซ่งจูเอ๋อด้วยนะคะ ในเนื้อเรื่องในบทละครล่าสุดก็ชวนให้เปิดหูเปิดตามากเลยค่ะ ลักษณะนิสัยของปั้นเฉียนั้นเปลี่ยนไปแล้วนะคะ พัฒนาขึ้นจากในช่วงตอนแรกๆที่เป็นคนขี้อายนะคะ ไม่ค่อยมีความมั่นใจในช่วงแรกค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าต้องพึ่งยากล่อมประสาทนะคะ ดมๆเอาไว้เพื่อปลอบโยนตัวเองนะคะ ตอนนี้น้องเขาเปลี่ยนแล้วเนาะ ปั้นเฉียนนางเอกของพวกเรามาเป็นผู้ที่ผู้ที่มั่นใจในตัวเองนะคะ แสดงออกอย่างเป็นอิสระมากขึ้นเลยค่ะในเวลาต่อมา นอกจากนี้ก็สามารถจะมองนะคะ มองเห็นแล้วก็ไม่กลัวแล้วค่ะ ไม่กลัวการปรากฏตัวของวิญญาณชั่วร้ายอีกต่อไปแล้วนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ก็คือทิ้งไอ้ยากล่อมประสาทนั้นไปเรียบร้อย แล้วก็ไปกับพ่อนะคะ ตามหาพ่อจากนั้นเจอพ่อแล้วเดี๋ยวก็เดินทางไกลกับพ่อค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีขึ้นแล้วก็แน่นอนว่านางเอกของเราจะเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับในตอนที่ที่แอดวานดูเนาะในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็มีประเด็น ที่น่าสนใจหลายประเด็นเลยค่ะ จังหวะของเนื้อเรื่องนะคะ มีทั้งส่วนที่แบบเดินได้เร็ว แล้วก็ส่วนที่พัฒนาได้ช้า ส่วนที่พัฒนาได้ช้าคือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะเพื่อนๆ ส่วนเนื้อเรื่องนะคะ ในบางส่วนเดินอย่างรวดเร็วค่ะ แต่การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกนั้นค่อนข้างเนิบๆนะคะ ค่อยๆไปค่ะ ค่อยๆไปนะคะ ทางด้านปั้นเฉียนนั้นเริ่มอยากรู้นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับเอ่อความเป็นมาความเป็นไปของเฉียนเย่มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ปีศาจกระจกค่ะ นางนั้นยังเชิญเหวินเจี้ยนแล้วก็โหย่วหวงมาทานอาหารเย็นด้วยกันด้วยนะคะ โหย่วหวงก็เล่าให้กับปั้นเฉียฟังถึงเรื่องการฆาตกรรมนะคะ ในซานถังเมื่อ หก ปีก่อนค่ะ ซึ่งทำให้ปั้นเฉียนนางเอกของพวกเราก็รู้สึกทุกข์ใจเศร้าเสียใจแทนชีวิตประสบการณ์ชีวิตของฉวนเย่นะคะ แล้วก็รู้สึกสงสารพระเอกเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งณจุดนี้เนาะเราดูก็เหมือนกับเป็นจุดเหมือนกับเริ่มต้นของความใส่ใจแล้วก็ความรักแล้วล่ะ แล้วก็ถ้าเรามองลึกๆแล้วเนาะปีศาจที่มีส่วนช่วยนะคะ นอกจากจะปีศาจกระต่ายที่เป็นคู่หูของเฉียนเย่แล้ว ก็ยังเป็นปีศาจกระจกนั่นแหละค่ะ ท่านฉือหวังฉวนของพวกเรานะคะ ซึ่งไปแล้วเนาะตุยแล้ว แต่ว่าก็เป็นผู้ที่จับคู่ให้ระหว่างปั้นเฉียกับฉวนเย่ได้ให้พวกเขาได้ใช้เวลากลางคืนอยู่ด้วยกันเนาะใกล้ๆกัน แล้วก็ยังได้แบบมีโอกาสนอนเตียงเดียวกันอีกด้วยนอนฟูกเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ได้มีอะไรกันนะ แต่คือเหมือนเหมือนเจ้าปีศาจกระจกนั้นเป็นผู้จัดสรรนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ความรู้สึกของปั้นเฉียแล้วก็ฉวนเย่นั้นก็เริ่มแบบร้อนร้อนแรงอบอุ่นมากยิ่งขึ้นแล้วกันแหมใช้คำว่าร้อนแรง เหมือนพวกเขาอุ่นเตียงกันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ ใช้คำว่าอบอุ่นละกันร้อนขึ้นร้อนขึ้น แล้วก็ช่วงเวลาแห่งการที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกันนะคะก็ปูทางให้กับเนื้อเรื่องสำคัญอีกด้วยค่ะนั่นก็คือเรากำลังจะในละครกำลังจะเปิดให้พวกเรารู้ว่าดวงตาพิเศษพรสวรรค์ที่เป็นหยินหยางของนางเอกนั้นมาได้อย่างไรนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็คือปั้นเฉียแน่นอนว่านางเป็นลูกครึ่งคือครึ่งมนุษย์พ่อเป็นมนุษย์แม่เป็นปีศาจค่ะนี้มันก็มีเรื่องราวนะคะในความทรงจำของปั้นเฉียเนี่ยในที่สุดนางก็ค้นพบเบาะแสแล้วเพราะปกติแล้วนางมักจะฝันถึงเด็กชายคนนึงอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปค่ะทีนี้นะคะนางเอกของพวกเราเนี่ยก็แบบเออจากความฝันก็กลายมาเป็นต่อเรื่องราวแล้วก็รู้เรื่องเลยนะคะครั้งหนึ่งปั้นเฉียนางเอกของเราเคยตกเป็นเป้าหมายค่ะของปีศาจกระจกนี่แหละนี่ก็บังคับให้นางนั้นกินนะคะกินลูกแพรหยกขึ้นไปซึ่งลูกแพรหยกเพื่อนๆก็รู้เนาะมันมาจากไหนอะไรยังไงแต่ว่านางเอกไม่นะคะก็คือมันล้มเหลวเออมันล้มเหลวตั้งแต่ครั้งแรกนั่นเองที่พยายามจะให้ปั้นเฉียกินค่ะนี่ในกล่องดาบของฉวนเย่นั้นก็มีดาบทั้งหมดอยู่ห้าเล่มด้วยกันนะคะโดยแต่ละเล่มก็จะมีโอกาสในการนำมาใช้งานแล้วก็ผลข้างเคียงที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะการใช้ดาบแห่งความโลภนะคะสามารถทำให้ผู้คนเกิดความอยากอาหารก็ต้องกินกินกินเหมือนพีชอิชแหลกเลยนะคะในช่วงในช่วงตอนแรกๆค่ะก๋วยเตี๋ยววางเรียงเลยนะคะ ห้าหก ชามก็ว่าไปในขณะที่ดาบนะคะเขย่าเออเขย่าภูเขาอะไรก็ว่าไปเหมือนแต่ละดาบมันจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆซึ่งดาบนี้ถ้าใช้แล้วก็จะทำให้ผู้คนหลับไหลไปค่ะเพื่อจัดการกับปีศาจกระจกนะคะชวนเย่พระเอกของพวกเราก็เลยต้องใช้ดาบที่มีผลกระทบที่ทำให้เขานอนหลับไปสามวันสามคืนนะคะก่อนที่เขาจะหลับไปค่ะเขาก็ตั้งใจมัดตัวเองไว้แน่นเลยกับปั้นเฉียนะคะโดยกลัวว่านางเอกของเราจะตกอยู่ในอันตรายค่ะเพื่อนๆโอ้ยโคตรจะโรแมนติกเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดนางเอกตกอยู่ในอันตรายเนี่ยเขาก็แบบจะสามารถแบบตื่นขึ้นมาเพื่อปกป้องนางได้ในทันทีเนาะแนวคิดมันก็จะประมาณนี้นะคะแต่มันก็เป็นฉากที่น่ารักดีค่ะเพื่อนๆทีนี้ในขณะที่ปั้นเฉียเนาะสามวันสามคืนเพื่อนๆค่ะปั้นเฉียฝ่ายหญิงของพวกเราหิวน้ำค่ะนางก็บังเอิญทำถ้วยล้มนะคะแล้วก็น้ำก็หกใส่ฉวนเย่นางก็เลยช่วยเขาถอดเสื้อตรงที่มันเปียกออกเนาะนางเอกไม่เขินอายใดๆนะคะพระเอกหลับอยู่ค่ะทีนี้นางเอกก็บังเอิญไปเห็นบาดแผลนะคะแผลเป็นที่บริเวณไหล่ซ้ายซึ่งมันก็แน่นอนว่าเป็นแผลที่เคยโดนของมีคมนะคะแทงทะลุนั่นเองค่ะพอได้พิจารณาถึงขนาดแล้วก็รูปร่างแล้วก็ตำแหน่งแล้วนะคะมันก็มีความคล้ายคลึงกับแผลเป็นที่ทางด้านนางเอกของพวกเราได้รับนะคะในตอนที่เคยเข้าไป ในอาณาจักรปีศาจนะในอู่โยนะคะ นี่ปั้นเฉียเองก็เคยกล่าวว่าหลังจากที่นางถูกจับตัวไปในตอนเด็กค่ะ นางก็ตกไปอยู่ในสถานที่ลึกลับที่เต็มไปด้วยอันตรายเลย ขณะที่เธอกำลังจะถูกปีศาจจับตัวนะคะ ก็มีเด็กชายตัวน้อยมายืนอยู่ตรงหน้าของนางค่ะ แล้วก็ดาบก็แทงเข้าไปที่บริเวณแบบหน้าอกใกล้ๆหน้าอกก็คือบริเวณไหล่นั่นแหละของของตัวของเด็กอะนะคะ ทีนี้เลือดค่ะ เลือดของพระเอกเนาะตอนเป็นเด็กก็สาดกระจายไปทั่วเลยนะคะ แล้วก็มีเลือดเลือดหยดหนึ่งกระเซ็นเข้าไปที่ดวงตาข้างซ้ายของปั้นเฉียของพวกเราค่ะ ก็ส่งผลให้ดวงตาหยินหยางของนางเอกนะทำงานทันทีเลยนะคะ activate ระบบเลยค่ะ นับแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ ปั้นเฉียนางเอกของพวกเราก็มีพรสวรรค์มีความสามารถพิเศษนะคะ ความจริงแล้วดวงตาหยินหยางของปั้นเฉียนั้นไม่ได้ไม่ได้มาโดยแต่กำเนิดแต่ว่าเกิดจากอุบัติเหตุนะคะ จากการที่เลือดของฉวนเย่นั้นกระเด็นเข้าไปที่ดวงตาข้างซ้ายของนางเอกนั่นเองค่ะแล้วเหตุใดนะคะ เลือดของเฉียนเย่จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ความสามารถของปั้นเฉียนั้นเกิดขึ้นในเรื่องของตาหยินหยางเปิดใช้งานได้ ก็นั่นนะคะ คือเราต้องสังเกตว่าตัวของเฉียนเย่นั้นมีความพิเศษค่ะ บางทีแล้วนะคะ บางทีเขา เอ่อเขาเรียกอะไรพระเอกของพวกเราเวลาที่เขาสามารถจะอาเจียนเป็นเลือดได้กระอักเลือดในขณะที่จับปีศาจโดยที่ไม่มีอุบัติเหตุใดๆด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของคนที่จับสังเกตณจุดนี้ได้ก็คือมันอาจจะเกี่ยวข้องนะคะกับแหวนวิเศษที่อยู่ในมือของเฉียนเย่นั่นเองค่ะวานเอแหวนนี้นะคะชื่อว่าแหวนฟู่จื่อค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แหวนธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นรอยสักที่ฝังอยู่บนผิวหนังของฉวนเย่พระเอกของพวกเราเมื่อตอนฉวนเย่ยังเป็นเด็กค่ะ เขาก็ไม่ได้มีเครื่องหมายนี้นะคะ มันเพิ่งปรากฏขึ้นในภายหลังค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคำพูดสุดท้ายของท่านพ่อของเขาที่บอกว่ามีแต่เจ้าเท่านั้นนะที่สามารถตัดสินใจได้ว่าเจ้าอ่ะจะเป็นใครนะคะ คือเจ้าเป็นใครอะไรแบบนี้ ประโยคนี้ก็ทำให้พวกเราเนาะนึกถึงเรื่องราวถ้าเพื่อนๆเคยดูนาจา เออ นาจานะคะ ก็คือนาจาเนี่ยสามารถจะเลือกได้ว่าจะเป็นปีศาจหรือเป็นเทพเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำพูดคลาสสิกของนาจา เพื่อนๆรู้จักนาจาเนาะ ข้าเป็นใคร ข้าจะตัดสินใจเองนะคะ นี่คือคำพูดคลาสสิกของนาจาตัวเล็กของพวกเราค่ะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องนี้นะคะ เรื่องล่าปีศาจพิฆาตรักนะคะ เฉียนเย่นั้นนะคะ อาจจะต้องเผชิญกับตัวเลือกที่คล้ายคลึงกันค่ะ ก็อย่างที่บอกไง พระเอกของพวกเราถึงแม้ว่าเขาสามารถจะเลือกที่จะเป็นมนุษย์แบบเนี้ยได้ หรือไม่ก็จะเลือกที่จะเป็นปีศาจก็ได้ เขาเลือกได้นะคะ ทีนี้มันก็จะมีตัวโกงที่พยายามจะให้เขานั้นแบบกลับไปเป็นปีศาจค่ะเพื่อนๆ ซึ่งณจุดนั้นก็จะทำให้เกิดความเขาเรียกว่าด่านเคราะห์ในชีวิตของเขา แล้วก็ แล้วก็ระหว่างเขากับทางนางเอกด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้ตัวตนในปัจจุบันของเฉียนเย่ในตอนนี้เป็นมนุษย์ค่ะเพื่อนๆ และพ่อของเขานะคะก็เคยได้บอกว่าไอ้เครื่องรางที่เป็นแหวนเนี่ยวงแหวนเนี่ยนะคะเป็นของเขาค่ะ แล้วก็ตราบใดที่มันยังอยู่ตรงนั้นกับเขานะคะเฉียนเย่ก็ยังคงจะเป็นมนุษย์ที่ปลอดภัยต่อไป ซึ่งบางทีแล้วนะคะหน้าที่ของตัวเนี้ยของเครื่องประดับชิ้นนี้นะคะก็อาจจะช่วยให้เฉียนเย่นั้นปกปิดกลิ่นอายวิญญาณของปีศาจชั่วร้ายของเขาได้ แล้วก็แบบสามารถผนึกนะคะกันไม่ให้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขานั่นเอง กลับไปเป็นแบบรูปลักษณ์ปีศาจต้นกำเนิดอะไรเงี้ยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เอามาปิดผนึกธรรมชาติอันชั่วร้ายของเฉียนเย่พระเอกของพวกเราเอาไว้นะคะทำให้เขาก็มีสติสัมปชัญญะครบนั่นเองค่ะคำว่าครบก็คือไม่คุ้มคลั่งนั่นเอง เพราะว่าพอเขาได้พลังปีศาจกลับมาในช่วงแรกเขาคุ้มคลั่งมากอะเพื่อนๆจนจนกระต่ายของพวกเรานะคะ จนกระต่ายต้องใช้ชีวิตของตนเองเสียสละเพื่อให้ฉวนเย่นั้นสามารถควบคุมพลังปีศาจมีมีจิตสำนึกขึ้นมาไงว่าเอ้ยไม่ได้นะปล่อยไม่ได้ต้องควบคุมมันไว้ให้ได้นะคะคำพูดสุดท้ายนะคะของท่านพ่อของฉวนเย่ก็ทำให้เขานึกได้ว่าในโลกนะคะในใต้ล่าอันกว้างใหญ่แห่งนี้ สถานที่เดียวที่คุณไม่สามารถไปได้ก็คือคุกใต้ดินค่ะ คือคุกใต้ดินนะคะที่พ่อของเฉียนเย่กล่าวถึงก็คือแหล่งซ่อนตัวของเหล่าสัตว์ประหลาดแล้วก็ที่ที่มันเต็มไปด้วยอันตรายเลยเพื่อนๆ ซึ่งณจุดนี้นะคะที่นั่นแหละเป็นที่ที่ ฉวนเย่ในสมัยก่อนในตอนที่เป็นปีศาจอยู่ค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าไปต้องนึกออกแน่ๆเลยนะคะ นี่สัตว์ประหลาดนะคะ ตัวใหญ่ในคุกใต้ดินเหล่านั้นก็จะเล็งเป้าหมายมาที่ฉวนเย่หรือเปล่านะคะ ถ้าฉวนเย่ไปก็อาจจะโดนลุมด้วย แล้วก็ด้วยความที่เป็นปีศาจร้ายอยู่แล้วก็อาจจะต้องออกมาในลักษณะของความเป็นตัวเดิมอะตัวเดิมตัวตนเดิมนะคะ เพราะว่าในตอนที่ฉวนเย่เป็นเด็กนั้นก็มีความรู้สึกคือพวกเราจะเห็นว่าเลือดของเขามีความพิเศษแน่นอน แล้วเขาเองก็ถูกตามล่าด้วยปีศาจอื่นๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะปมชีวิตของพระเอกเป็นอะไรที่ลึกลับมากเลยนะคะ มีความซับซ้อนเออน่าน่ารู้มากๆเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะ นี้ทางด้านของพระเอกของพวกเรานะคะ เดี๋ยวต่อไปก็ต้องเออในในบทละครเราเห็นแล้วเนาะก็จะมีการตกจากหน้าผาสูงใหญ่ ซึ่งก็แน่นอนว่าหน้าผาจีนไม่เคยทำให้พระเอกของพวกเราตายนะคะนางเอกด้วยนะคะ แล้วจากนั้นก็ถูกจิวเจี๋ยเนี่ยอุ้มขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ซึ่งณจุดนี้ก็อาจจะเป็นพ่อของเขาก็ได้ที่มาถึงทันเวลาเพื่อช่วยเขาเอาไว้นะคะ ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รับนะคะไอ้ของวิเศษอันนั้นล่ะค่ะแล้วก็มาป้องกันตัวจากการที่ถูกเปิดเผยนะคะ คือโดนผนึกเอาไว้ก่อนไอ้พวกพลังชั่วร้ายปีศาจต่างๆค่ะ ความลับนะคะของประสบการณ์ชีวิตนะคะของฉวนเย่ของพวกเราเนี่ยอาจจะเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยในอนาคตนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวในละครก็จะพาเราไปให้ถึงจุดนั้นค่ะ แล้วในปัจจุบันนะคะ ดาบทั้งห้าในกล่องมังกรที่ซ่อนอยู่นะคะ ก็ยังคงมีความลับที่ยังไม่ได้บอกให้พวกเรานั้นรู้ผ่านทางละครนะคะ เดี๋ยว แอดหวานมา spoil ในนิยายก่อนละกันเกี่ยวกับเกี่ยวกับดาบทั้งห้าเล่มนะคะที่อยู่ในกล่องมังกรค่ะตอนนี้เปิดมาเพียงแค่สองเท่านั้นนะคะตอนนี้สองค่ะนี้ยังมีไอ้นั่นด้วยต่อไปเล่มที่สามเล่มที่สามเดี๋ยวพวกเราจะได้เจอดาบฉางเล่อนะคะก็ชื่อชื่อจีนคือฉางเล่อแหละเพื่อนๆดาบฉางเล่อค่ะซึ่งเอ่อเล่มที่สามเนี่ยหวานว่าเป็นดาบหลักเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดมันออกมานะคะก็ความลึกลับนะคะของประสบการณ์ชีวิตของเฉียนเย่นั้นแน่นอนว่าเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ต้องเกี่ยวข้องอย่างแน่นๆเลยนะคะกับดินแดนปีศาจนั่นแหละค่ะเกี่ยวกับอูโยแต่ว่าในอนาคตนะคะมันต้องเปิดเผยมาทีละขั้นทีละตอนแล้วพวกเราก็จะเห็นถึงความเกี่ยวข้องกันแบบแน่นๆระหว่างปั้นเฉียนะคะกับทางด้านฉวนเย่อีกด้วยค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะอย่าลืมดูล่าปีศาจพิฆาตรักเป็นเพื่อนกันค่ะสวัสดีค่ะ